สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ บ่ายวันนี้นะคะ ไปกันที่สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส ร่วมกับมูลนิธิด้วยกันเพื่อคนพิการและสังคม และเทใจ ดอทคอม จัดงานเด็กพิการเรียนไหนดีปี หกหก ค่ะ นางพรรณีผู้ประเสริฐผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนสุขภาวะประชากรกลุ่มเฉพาะสสสได้กล่าวว่าคนพิการมักเป็นกลุ่มเปราะบางที่ถูกละเลยไม่ได้รับสิทธิสวัสดิการและหลุดจากระบบการศึกษากลางคันเนื่องจากอยู่ในครอบครัวที่มีสถานะยากจน และพบว่ามีคนพิการเพียง หนึ่งจุดสามเจ็ด ได้เข้าถึงการศึกษาทำให้สถิติทุกปีพบว่าคนพิการส่วนใหญ่ได้รับการศึกษาเพียงชั้นประถมศึกษาเท่านั้น สสส จึงสานพลังภาคีเครือข่ายพัฒนานวัตกรรมส่งเสริมคุณภาพชีวิตคนพิการทุกมิติหนึ่งในนั้นคือการศึกษาเพื่อเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่ช่วยให้คนพิการเข้าถึงโอกาสต่างๆได้เหมือนทุกคนในสังคมจึงเป็นที่มาของการขับเคลื่อนโครงการเด็กพิการเรียนไหนดีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปัจจุบันสร้างกิจกรรมแนะแนวการศึกษามีที่ปรึกษาช่วยบ่มเพาะศักยภาพของเด็กพิการให้ได้รับการศึกษาที่เหมาะสมกับพรสวรรค์และพรแสวงของตัวเองเพื่อเป็นประตูด่านแรกในการก้าวสู่การมีอาชีพมีรายได้และสุขภาวะที่ดีจนเป็นส่วนหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงสังคมในทิศทางที่ดีขึ้นได้ ทั้งนี้สสสเน้นการสร้างสรรค์ให้เกิดแนวทางและการแก้ปัญหาด้วยนวัตกรรมสร้างเสริมสุขภาพเพื่อให้คนพิการมีสุขภาวะที่ดีขึ้นเช่นพัฒนาแอปพลิเคชันพันนาและแอปพลิเคชันโวหารให้คนพิการทางการเห็นดูภาพยนตร์ได้เหมือนคนทั่วไปพัฒนานวัตกรรมการจ้างงานคนพิการเชิงสังคมภายใต้มาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบห้า ที่ทำให้คนพิการมีอาชีพกว่า เจ็ดพัน อัตรา สองหมื่น โอกาสงานพัฒนาระบบ Health Tracking เก็บข้อมูลสุขภาพและการออมเงินของคนพิการที่ได้รับการจ้างงานเพื่อเป็นต้นทุนที่ดีในการใช้ชีวิตไปจนถึงวัยเกษียณอีกด้วยค่ะ
สสส สนับสนุนการจัดงานเด็กพิการเรียนไหนดีมา ห้า ปีต่อเนื่องแล้วนะคะ โดยในปีนี้เองเนี่ยมีมหาวิทยาลัยและหน่วยงานต่างๆเข้าร่วมมากขึ้นค่ะ เป็น ยี่สิบ กว่าบูธนะคะ ยี่สิบ กว่าหน่วยงานที่เข้าร่วมการจัดงาน โดยนอกจากการเตรียมความพร้อมของเด็กพิการที่จะต้องเข้ามาหาโอกาสในการเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยแล้ว สสส ก็ยังสนับสนุนตัวช่องทางออนไลน์ต่างๆให้กับเด็กพิการด้วยค่ะ ในการ search หาข้อมูลว่ามหาวิทยาลัยไหนมีความพร้อมที่จะให้โอกาสเด็กพิการได้เข้าศึกษาต่อนะคะ แล้วก็มีรุ่นพี่ที่เป็นคนพิการด้วยกันเนี่ยก็จะเข้ามาให้คำแนะนำให้คำปรึกษากับน้องๆที่สนใจเข้าเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยแต่ยังไม่มีโอกาสค่ะ ในเพจชวนคุยนะคะ สถานการณ์เด็กพิการที่เข้าเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยน้อยมากนะคะ แค่ร้อยละ หนึ่งจุดสามเจ็ด เท่านั้นที่จะมีโอกาสเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัย สาเหตุสำคัญสำหรับเด็กพิการที่ไม่สามารถเข้าเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยได้เนี่ยมีตั้งแต่เรื่องความยากจนโอกาสทางการศึกษาต่างๆของเขา การเดินทางเข้ามาเรียนในในพื้นที่ในมหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยต้องใช้ต้นทุนชีวิตในราคาที่สูงกว่าคนอื่น ต้องขึ้นแท็กซี่ ต้องขึ้นรถส่วนตัวนะคะ เข้ามาเดินทาง เข้ามาเรียนในระดับมหาวิทยาลัย เข้าไปแล้วเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าอาคารสถานที่จะเอื้ออำนวยให้เด็กพิการประเภทต่างๆ สามารถเข้าเรียนได้เหมือนเพื่อนทั่วไปไหม ยังไม่นับรวมทัศนคติของเพื่อนนักเรียน หรืออาจารย์ในมหาวิทยาลัยด้วยค่ะ ถูกล้อหรือเปล่า หรือว่าอาจารย์จะสามารถสอนโดยใช้ เทคนิคเครื่องมือต่างๆ เพื่อจะช่วยให้เด็กพิการประเภทต่างๆเนี่ยสามารถมีโอกาสเรียนรู้ทัดเทียมกับเด็กทั่วไปไหม เพจชวนคุยเนี่ยเป็นเพจที่รุ่นพี่คนพิการต่างๆ มาให้คำแนะนำให้คำปรึกษากับน้องๆพิการที่สนใจจะเข้าเรียนต่อนะคะ รวมถึงมีข้อมูลว่ามีคณะไหนที่มีความพร้อม แล้วก็เปิดโอกาสให้กับเด็กพิการได้เข้าศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยได้ค่ะ โอกาสที่เด็กพิการจะเรียนจบถึงระดับ อุดมศึกษาเนี่ยยากมากแล้วนะคะ ที่เขาจะต้องต่อสู้ฝ่าฟัน อุปสรรคในการใช้ชีวิตของเขาจนกระทั่งเรียนจบระดับมหาวิทยาลัย หลังจากจบแล้วเขาก็ต้องการโอกาสที่จะมีงานทำต่อ เพราะฉะนั้นก็อยากขอโอกาสแล้วก็ความร่วมมือจากหน่วยงานสถานประกอบการต่างๆ ที่จะเปิดรับเปิดใจที่จะต้อนรับนักศึกษาพิการนะคะ ที่เรียนจบแล้วให้มีโอกาสการมีงานทำต่อไปด้วยค่ะ
สำหรับภายในงานนะคะได้จัดเวิร์กช็อปที่ถูกออกแบบโดยผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ได้แก่กิจกรรมปั้นฝัน การค้นหาเส้นทางอาชีพที่ใช่ ปั้นพอร์ต แนะแนวการทำแฟ้มสะสมผลงาน ปั้นคำค่ะ